จะถ่ายอยู่ที่ป้าพูดเรื่องนั้น
สวัสดีค่ะ เข้าสู่ช่องย่าชีกกอกนะคะ เจ้าของร้านลงมือเองนะคะ วันนี้ หลังจาก
เหลืออีกสองถ้วย
ไหนล่ะแม่
นางรำ
นะ
ไหน
กินหมดแล้วยูทูบเบอร์ก็กินหมดแล้ว
อะไรอะไรก็หมด อะไรอะไรก็หมดเลยเนี่ย
หมดแล้วอ่าจะมาซ้ำท้าย
เหลือสองถ้วยแอดมินยังไม่ได้กินเลย
กินแล้ว
โอ้ยเขากินแต่โดน
กินแล้วค่อยก็เอาผิดถ้วยออก
กินแล้ว
ก็เหลือน้องฟางกับน้องนาเดีย
โอ้นั่นก็เกือบเบิดตัวนี้
ใช่
น้ำแซ่บเสียไปตรงนี้นะ
น้ำก็หมด ป้าที่บ้านเอาน้ำขวดสองขวดแล้ววันนี้ใส่ไป
เติมอีกใช่ไหม
เออ
แว่นตาค่อย
มันยังเหลือสักถ้วยสักถ้วยโฟมฮะนะที่มันเหลือนะ
น้ำ น้ำตกเจ้าไปไหนแล้ว เขาทำน้ำแข็งแล้วบอก
เอาเนี่ยย่าไปเอามาเลือดเลือด
มามามา
โอ้ย
เดือดเดือดน้ำตกหน่อย
เดือดเดือดเดือดกำลังเดือดเดือด
แต่น้ำตกมันค่อยเข้มข้น
เข้มข้นแต่เราต้องคั้นน้ำตะไคร้ก่อนนะดับคาว
อืม
เราไม่มีเวลาประมาณไอ้จุ่มที่ค่อยซื้อให้ใช้ไม่ได้บ่ไม่ทันใจบ่
ฮะยังไม่ได้ใส่เลยป้า
ไอ้ที่ ที่มันบีบอะ
นี่อยู่นี่เลยไม่ใส่เลย
มันไม่เปื้อนมือไม่ใช่อะไรหรอก
ใส่จุกนี่เลย
ใช่ใส่จุกเลย
มันไม่มันจะได้ไม่เปื้อนมือ
ที่ฝาปิดพอ
มาลงมา
ฝาปิด
อ่าหลังจากที่นางรำทำก๋วยเตี๋ยวกันหมดแล้วนะคะ หมดไปร้อยกว่าถ้วยแล้วนะคะ ตอนนี้ ก็ได้เวลาคิวของป้านะ
ป้าก็มากินก้นหม้อ
คนหม้อแล้วมันนัว
ป้าบอกว่าหมดเกลี้ยงผัก
นัวแล้ว
นัวลึกแล้วคนนอน
เผือกอะไรก็หมดเลย นะอ่าคุ้มมากเลยนะคะวันนี้
ป้าลงมือทำเองนะคะก๋วยเตี๋ยวน้ำตก
เสือนอนหักกระตื่นได้นี่เบิ่งหน้าแล้ว
เออนอนอยู่อัน
นาน
เสือหลับ กินแล้วหลับ
มาแล้ว
นอนอยู่อัน
อ่าเสือ
เบิ่ง
บ้าน
เพลียฮะ
เบิ่งตา
อืม
ย่ามีสอง
คนก็รู้เด้อ
ไปแนมเบิ่ง
ขวดย่า
คนนอนตื่นใหม่น่ะ
ครับผู้นั้นนอนกองกองอยู่นี่ว่าเสือนี่ว่าเสือพาไปนี่ว่า
ย่า
จ้า
นอนกดอยู่บ่เดียวบ่แรง
อืม ป้าก็จะกินแบบคลุกคลิก
เอาไปใส่แล้ว
น้ำแบบคลุกคลิกนะคะ
ไม้สุกติดป้าไม่อันนี้
อืมป้ากินนิดเดียว ไม่เยอะ
ไปอ่านนี้ไม่เกี่ยว
โอ้ไปกดออกเยอะนะ
อะไรนะ
เดี๋ยวไปกดออกด้วยนะ
อ่ะ
เดี๋ยวไปกดออก
อืม
กดออกกับทายใหม่ตัว
อ๋อนี่ที่ปรุงใช่ไหม
จ้ะ
ปรุงเหมือนในห้างเลยปรุงรวมมิตรเลยใครอยากปรุงมาปรุงตรงนี้เลย
สามคำก็น่าจะหมดแล้วพี่น้องเอ้ย
เพราะว่าคนเยอะไงป้าเรา
กินประมาณสาม
คนเยอะ
เอาตรงนี้เลย
สี่คำก็หมดแล้วถ้วยป้า
คนเยอะปรุงด้านหน้าเลยก็ได้
ใช่
ใช่
อืม
เขาเข้าแถว
เดี๋ยวเราก็
ปรุงไม่ต้องอะไรมาก
แต่สิ่งที่เราได้ยินมากที่สุดคือคำว่า
เราไม่มีงานแล้วเราเก็บไว้เหมือนเดิม อร่อย
อร่อยมาก
อืม
อร่อย ทุกคนบอกอร่อย
อืม
วันนี้น้ำซุป
อืม
มีคนถามป้าบอกว่า
ถูกใจ FC
ป้าคนนอกมาทานได้ไหม
อย่า
อ้าวเหรอ
ก็บอกได้แต่ป้ายเราอะเสือเราทำติดป้ายได้ไหมวันเนี้ยของสาวไม้
อ่า
ติดป้ายด้านหน้าเลยไหม
ไม้ยูคาเราไปตัดติดก่อน
เออ
เอาไม้ยูคาเราไปติดก่อน
อ๋อเขาเข้าใจว่าคนนอกอาจจะแบบไม่กล้าเข้ามาเนอะบางที
ใช่ เราไม่มีป้ายไว้เขา
อ๋
เขาคิดว่า
คิดว่า
อ
ขายแต่ข้างในน่ะนะ
อะไรข้างในแบบ คือคนข้างนอกไม่ไม่เข้าไม่แบบว่า ไม่ให้เข้ามากินอะไรประมาณเนี้ย
อืม
อืม
ทำเป็นร้านครอบครัว
อืม
อืม
อร่อยแล้ว
แต่ถ้าใส่เลือดแล้วไม่ต้องใส่น้ำปลาเลยนะ
อ่า
อืม
นัวนัวเลย
นะก็
นัวเลย ใส่เลือดไม่ต้องใส่น้ำปลา
เรียกว่าเก็บที่เก็บทางเรียบร้อยแล้วนะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะจ้ะ
เอาแล้วป้าใส่ลูกชิ้นหรือยังเนี่ย
นะใส่แล้วค่อยไม่ค่อย
ด้านนู้นครับป้าทาง
ค่อยไม่กินลูกชิ้นเยอะทางไหน
ทางอยู่ข้างนู้น อืม
ยิงหัวลำโพงราคาอะไรก็หมดใช่ไหมหมดเกลี้ยงเลยเหรอ
ทุกอย่างหมดเกลี้ยงเลยนะพี่น้อง
โอเค กินตามเกลี้ยงนี่แหละ
จ้ะ
ยังถั่วงอกยังมีนะป้า
พอพอค่อยถึงว่าค่อยเอาใส่แล้ว
อืมลวกนะบางคนก็ชอบถั่วงอกแบบลวก อืมแซ่บแซ่บ
แห้งหม้อเลย
ทุกคนบอกอร่อย
อืมวันนี้
ขนาดเราไม่ไดุ้กินเรายังรู้ว่า
สังเกตดูท กท่าน ถ้วยก๋วยเตี๋ยวจะไม่เหลือน้ำซุป
กลิ่นมันหอมมากนะคะ
อืม
จริงนะ
จริง
จริงๆวันนี้สังเกตดูนะฮะ
โอ้โหดูนะ
น้ำซุป
เขาซด
น้อยมาก
ถูกใจ
เขาซดจนหมดเลยว่ะเสือ
เหลือน้อยมาก น้ำซุปจริงย่า
อื
กินเกลี้ยงเลย
ม
เกลี้ยง เขาบอกว่าที่ไม่เกลี้ยงเพราะว่าถ้วยมันเป็นร่องๆไงไม่ได้คิดไปเลยถ้วยเป็นร่องก็เลย มันก็เลยไม่เกลี้ยง
อืม
อ๋อ
มันเป็นถ้วยโฟมใช่ไหมที่เราใส่ไปมันเยอะนะแล้วก็
ใช
เป็นร่อง่อะมันเป็นร่องถ้วยเขาบอกว่ามันซดไม่ได้
อืม ค่ะ
นอกนอกจากว่ายกถ้วยซด <laughs> อร่อยเขาบอกอร่อยเดี๋ยวจะเข้ามากินเขาบอกก็เหมือนกับว่า FC เลี้ยงร้อยถ้วยเนี่ยแม่นางรำมากินเนี่ย มันก็ได้รู้ว่า คือได้รู้รสชาติแล้วก็ปากต่อปากเขาเนี่ย
ใช
มันก็จะมีมีการแบบปากต่อปากต่อไปนะแล้วก็ป้ายเราอยู่ไหน
่
ไปอยู่นี่
นะ
อ่าต้องหาป้ายด่วน
ใครบอกให้ไปซ่อนไว้เอามาเลย
นี่ไง
อ๋อโอเคเดี๋ยวจะไปติดตามครับผม
อ่า อ่าต้องติดป้ายด้านหน้านะคะเผื่อทางเข้านะ เพราะว่าที่นี่มีจำหน่ายก๋วยเตี๋ยวนะเอ่อ
ติดตรงหน้าร้านกาแฟน่ะ ดีเลย
FC ก็จะได้เข้ามาเนาะเออ
หน้าร้าน ข้างร้านกาแฟเนาะ
เพราะบางทีเขาผ่านไปผ่านมาเขาก็ไม่รู้ว่าข้างในมีร้านก๋วยเตี๋ยวนะ เพราะว่าไม่มีป้ายเนาะ
ค่อยโทรบอกแอดมินค่อยประมาณครึ่งชั่วโมงแล้ว ว่าจะไปซื้ออาหารหมาเนี่ย ถ้ามันเดินมาวันนี้มันถึงแล้วเนี่ย
เขียนคิ้วยังมาแล้ว
ฮะรู้สึกว่าทางไหน
หาก็ได้ครึ่งเดียว
อืม
เขานั่งลงคลิปก็สามคลิปแล้ว
วันนี้ป้าลงคลิปไปสามคลิปนะ
ลงเกลี้ยงหมดแล้วคลิปก๋วยเตี๋ยว
FC อย่าลืมไปติดตามชมด้วย
สำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอ
เป็นวันแรกในรอบ
ใน
จบคลิปลงแต่
เดือนนะฮะ
รอบเดือนนะที่ป้า
เพียงเท่านี้นะคะ
คุณป้าได้คลิปสามคลิปใน
ลงคลิปรัวเลย สามคลิปติดกัน
ในสามชั่วโมง
สามคลิปติดกันเลยว่ะ
มีข่าวดี พี่น้องบอกอีกห้าสิบถ้วยก๋วยเตี๋ยว
นะ
ฮะ
ห้าสิบถ้วย
โอ้โหป้าถึง
ไม่ลองเหรอ
อีก
ได้
กับตกใจแล้วอึ้งฮะพี่น้อง
จ้า
คุณแม่อำพรบอก
อ่า
คุณแม่อำพรห้าสิบ
คุณแม่อมพร
วันที่วันที่ไหนนะ
ถ้วย
วันที่ยี่สิบสอง
อ๋อยี่สิบสอง
ตรงนี้ยี่สิบสอง
พี่
วันที่
ยี่สิบสองอ๋ออิสระวันเกิดอิสระ
อิสระจะมา โอ้
อ๋อละ
โอ้ไม่ได้แล้วพี่อิสระต้องจัด
อืม
มามาเขามาใช่ไหม
ค่ะ
มา
เออ
เขาบอกว่ายี่สิบสองเดี๋ยวเจอกัน
อืม
ระวังนี้
จ้า
เขามา มีพระ สีขาวด้วย
อื
มา
อืม
ทำพิธีเบิกเนตรเบิกอะไร
มมาด้วยค่ะ โอ
อืม ค่ะ
ตั้ง้คู่กับ พระที่นานี่แหละ
อ๋อ
FC อย่าน้ำลายไหลนะ
เห็นบอกว่าจะมาตั้งฝั่งซ้ายตรง
เวลาเห็นป้ากินเนาะ
ใช่
ข้ามพระมหาจักรพรรดิ
นะคะ ก็
อืม
วันที่ยี่สิบสองนะคะเขาเรียกว่าวันคล้ายวันเกิดพี่อิสระนะคะ
นะหน้าตัก ใกล้เคียงกันกับพระมหาจักรพรรดิที่หน้าหลวงปู่
ก็เหมาก๋วยเตี๋ยวอีกห้าสิบเนาะ
อ๋อ
ห้าสิบ
พูดถึงพี่สระก็อยู่กรุงเทพก็อยู่
เป็นสีขาว
ใช่อยู่กรุงเทพ
โอ้
ใช่ค่ะ
กรุงเทพปากซอยเนาะ
ใช่ค่ะเขาบอกว่ากรุงเทพกับจำปาดง
ปากซอย
ปากซอย
อืม
เมื่อก่อนก็จะว่าเมื่อก่อนเมื่อก่อนเขาจะว่าอุ้ยไกล
กรุงเทพท้ายซอยจำปาดงหัวซอย
เออ
ขี่รถแป๊บเดียว
ใช่ไหมอันนี้ไม่ไกลเลย
อ่าส่วนท่านแสน ส่วนท่านแสนก็พูดเหมือนกัน
เออ
ท่านแสน โอ้ท่านแสนไม่เห็นท่านแสนนานแล้วเนี่ย
ใครท่านแสนเนี่ยท่านหมื่น
หมื่นแล้วก็แสนแล้ว
เขาเปลี่ยนเป็นแสนแล้ว
แสนแล้วเหรอ ท่านแสนแล้ว
อ่า
เอาเดี๋ยวต่อไปก็จะเป็นท่านล้าน
แสนแล้ว
อ๋อ
จ้ะเดี๋ยวจะมาอีกสองหลังก็เป็นท่านล้าน
นั่น เดี๋ยว ท่านร้านให้ป้าไปเถอะ
ให้ป้าซะ
ท่านแสนป้าขอไว้เด้อให้
อืม
อะนะก็ให้ป้ากิน
ป้าใส่ว่าไปต้มอึ่งคือนานมาแท้
อ้าวกูบอกคนกินก๋วยเตี๋ยวกันนะ
ยังว่าเราบอกค่อยไปต้มอึ่งต้มอึ่งแล้วยังมีต้มไม่สุกบ่ป้าสาย
โอ้ยกินก๋วยเตี๋ยวอิ่มแล้วจะ
ไม่อยู่ไปส่งของ
ใจเย็นใจเย็นภาษาใจเย็น
กินต้มอึ่งเอาไป
เราไปส่งของบ่โอ
เอามาจะใส่
้ แปลว่าเราว่าเอาอึ่งมาเราว่าป้าแตนนั่นละเยอะต้มอึ่งซั่นดอก
ก็พ่อพ่อเอามาหรือเปล่าเมื่อวานเนี่ย
อ่าลูกฟื้นเอามา
อืมโทรบอกแอนดู มีอีกบ่เนี่ยหามันมากมั้นี่อะ
ก็มันหาซื้ออึ่งบ่
แล้วสบู่มาส่งร้อยห้าสิบก้อน ให้มันเอาอึ่งมากินด้วย
อืม
หนึ่งในนั้นมีของค่อยสิบคน
อ๋อพี่วารีใช่ไหม
พรุ่งนี้แจกสบู่โรงงานที่มันใหม่ แม่จีมแจกสบู่ร้อยห้าสิบก้อน
โอ
อ๋อ
้
แล้วก๋วยเตี๋ยวร้อยถ้วยได้หมดเกลี้ยงแล้วบอก
เห็นไหม
เออแอน
เหลือสามถ้วย
ป้าแตนบอกว่าเราซื้ออึ่งมา
อ่าใครจะเป็นสามถ้วยสุดท้ายนะ
ไม่ได้บ่ตลาดตะง่อยเด้
ก๋วยเตี๋ยวที่แม่ยุพินนะเลี้ยงเมื่อเช้านะเหลือสามถ้วยนะคุณ
ได้ เออได้แม่นถามไม่หน่อยนะ
อืม
อะไรนะ
อึ่งอึ่ง
ได้ซื้อมากินเลย
ได้แล้วซื้อซื้อหลายฮะเลยสักเอาเอาสักโลวังโลนี่บ่
เมื่อเขาเลยเขามึงเมื่อเขาหลายเลยซื้อมาฟ้าปู้ฟ้าเผื่อเพราะปู้กันได้หรอ
อืม
คัดเนาะซื้อมาผ้าปู้ผ้ายาพ่อมันนะ
อืม
เอามาโหลดเอามาโหลดไม่ต้องใจายดอก
เออเขาละเฮอเขาแวะตลาดตะง่อยได้อยู่ดอกได้
อืม
อืม
โอ้ย
อึ่งนะแล้วคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะเออ